สวัสดีค่ะ วันนี้มาน่ามาทำขนมครกข้าวโพดนะคะ
ไหนมีอะไรบ้าง เดี๋ยวแม่ชูพาเพื่อนๆไปดูนะคะ นี่ส่วนผสมนะคะของขนมครกวันนี้ นี่น้องไมน่าบอกเพื่อนๆสิคะว่า น้องไมน่าชอบกินอะไร
ข้าวโพด
นี่นะคะข้าวโพดแล้วเราก็มีแป้งข้าวเจ้า มีน้ำตาลเกลือแล้วก็กะทินะคะ ที่สำคัญคืออะไรคะ
คือ
รางขนมครก นี่ครั้งที่แล้วเราทำอะไรนะ
ขนมครก ขนมครก
ขนมครกอะไรนะ
ขนมครก
ไข่ใช่ไหม
ใช่
โอเค เราทำไข่ครกใช่ไหม แต่ครั้งนี้
ใช่แล้วก็อันนี้ เรามาทำขนมครกข้าวโพดกันบ้าง
ขนมครก โอเค นี่เดี๋ยว น้องมารีน่าจะให้แม่ชูเป็นผู้ช่วยไหมคะ
ใช่ไม่ถือเป็นผู้ช่วยค่ะ
ได้เลย
เพราะไอ้นี้อ่ะ เด็กๆใช้ไม่ได้เพราะมันต้องเสียบปลั๊กด้วย
กลัวมันจะร้อนใช่ไหมคะ
ใช่
นี่ ต้องเด็กๆต้องทำกับผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเราแม่ชูจะไปช่วยน้องมารีน่าเนาะ
โอเค
ได้เลย เดี๋ยวเรามาอ่าเริ่มทำกันเลยนะคะสวัสดีนะคะ วันนี้แม่ชูก็จะมาเป็นผู้ช่วยน้องมารีน่า เราทำอะไรกันนะ
ขนมครกข้าวโพด
โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำขนมครกข้าวโพดกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำส่วนผสมกันก่อนนะคะ นี่น้องมารีน่าจะช่วยแม่ชูไหม
จะช่วยค่ะ
เดี๋ยวอ้อเดี๋ยวแม่ชูคนไปก่อนนิดนึงนะ เดี๋ยวน้องมารีน่าก็ค่อยทำนะคะ
โอเค
นี่แม่ชูจะทำแป้งก่อนนะคะ ใส่แป้งข้าวเจ้าก่อนนะคะ นี่สองช้อนนะคะ นี่ แล้วก็ใส่น้ำหนึ่งช้อน สองช้อน สามช้อน
เออแล้วไหม
<laughs> สี่ช้อน เดี๋ยวเราคนดูก่อนนะคะ นี่
แค่มันไม่ใช่
ได้ไหมเอ่ย
น่าจะได้ค่ะ
น่าจะได้หรอคะ
พอแล้วค่ะ
นี่เดี๋ยวใส่น้ำไปอีกนิดนึง เป็นห้าช้อนนะคะ
พอแล้วไหมอ่ะ
<laughs>
ใส่เยอะเกินไป
นี่อ่ะ นี่นะคะ น้องไมน่าก็
มาเลยค่ะ
คนเลยนะคะ
มาเลยค่ะ
นี่คนแบบนี้ เดี๋ยวแม่ชูก็จะมาทำน้ำกะทินะคะ นี่
ใช่แล้วค่ะ
อ้าวหนึ่งช้อน สองช้อน
ให้มันหกอ่ะ
สามช้อน สี่ช้อน ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวค่อยเช็ดคนเบาๆ คนเบาๆ แล้วก็นี่นะคะ นี่เป็นน้ำตาลทรายนะคะ แล้วแต่ ชอบหวานเนาะมากหวาน น้อยนะคะ นี่
ถ้าเพื่อนๆชอบ
อันนี้ นี่
รสอะไรก็เอารสอันนั้นไปเลย
นี่ก็เกลือ โอเค ก็ไม่รู้ว่าจะออกมายังไงนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวก็ค่อยมาลุ้นกัน
ไม่รู้ว่าจะอร่อยขนาดไหนเนาะ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น มันเข้ากันแล้วอ่ะ
เดี๋ยวแม่จุรอ ให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะ
แต่ของลุงแต่ของไว้หน้าละลายไปแล้วว่าน้ำตาล
ได้ โอเค เดี๋ยวเราให้ร้อนแป๊บนึงนะ
ได้เลยค่ะ
ไหนแม่ชูดูสิ อุ้ยละลายหมดแล้วแป้งอ่ะ โอเค เดี๋ยวน้องไม้หน้าก็ ตักหยอดลงไปในรางขนมครกนะคะ
โอเคตักเลยไหมคะ
หืม
ตักเลยไหมคะ
เดี๋ยวค่ะ ยังไม่ร้อนเท่าไหร่ นี่ก็ คนไปเรื่อยๆนะคะ
ของแม่ชูยังไม่ละลายหรอน้ำตาล
ร้อนแล้วค่ะ
ของแม่ชูยังไม่ละลายหรอน้ำตาล
ละลายแล้ว
จริงเหรอ
อ่ะ
เอาแค่นี้นะ
หยอดไปเลยค่ะ หยอดได้ไหม
เอาตรงนี้นะ
หยอดไปเลยค่ะ ใส่อีกนิดนึง แล้วก็อันนี้เป็นน้ำกะทินะคะ นี่ โอเค หยอดอันอื่น เดี๋ยวแม่ชูโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะ ที่น้องมารีน่าทำ หยอดอีกนิดนึงค่ะ ได้แล้ว เดี๋ยวแม่นาก็หยอดน้ำกะทิลงไปเลยค่ะ
เดี๋ยวอันนี้เหรอคะ
น้ำกะทิใช่ค่ะ
เปลี่ยนจานก่อนนะคะ
เปลี่ยนก่อนค่ะ โอเค
นี่มันติด
ไม่เป็นไรค่ะ
ขนาดเลย
นี่น้องไม้น่าก็หยอดน้ำกะทิเลยค่ะ
หยอด นะคะ
หยอดไปตรงกลางนะคะ
น้ำกะทิหอมมาก น้ำกะทิโคตรหอมอ่ะเพื่อน
หยอดไปเลยค่ะ หยอดไปอีกค่ะให้เต็มไปเลย ให้เต็มเลยค่ะ หยอดไว้เต็มเลย โอเค
เฮ้ยดูสิ
หยอดอันนู้นไปอีกค่ะ อันนี้เรามาลองกันก่อนเนาะ เดี๋ยวยังไงเรา มาดูอีกรอบหนึ่งนะคะว่าจะสุกไหม อันนู้นนี่ค่ะ ตอนนี้กำลังเดือดเลยนะคะ
เหมือนในนั้นเลยเนาะ
อีกอันหนึ่งค่ะ
เหมือนที่เขาพูดมันน้ำมาเลยเนาะ
นี่แล้วก็แม่นาก็หยิบอ่าข้าวโพดใส่เลยค่ะ
มาเลย
ระวังนะคะหยดไว้ตรงกลางโอเค โอเค
อันต่อไป ค่ะ
อย่าให้โดนมือนะคะ
ได้เลยค่ะ
โอเค
อันต่อไป
อุ๊ยมันล้นแล้ว
อันต่อไป
ได้แล้ว
ค่ะ
นี่ <laughs> เดี๋ยวแม่ชู
อันนี้มา
เดี๋ยวแม่ชูไปช่วยน้องมารีน่าก่อนนะคะ ใส่ใส่ใส่อุ้ย ล้น ระวังล้นนะ เดี๋ยวแม่ชูไปเอาฝามาปิดให้เนาะ โอเคไหม
มือเริ่มหมดเลย
เดี๋ยวค่อยเช็ดลูก เดี๋ยวแม่ชูเอาฝาไปปิดให้นะ
ได้เลยค่ะ เพราะว่าเพราะมาไอ้นั่นแล้วขนมครกไข่
หอมไหม
หอมโคตรหอม
นี่ เราปิด
หอมที่สุดในโลก
เดี๋ยวเรารอก่อนนะ ปิดฝาไว้ก่อน
หอมที่สุดในโลกเลยไม่รู้
จริงเหรอ
จริง
นี่ตอนนี้เราก็ รอก่อนเนาะ
ใช่เพราะเราทำเสร็จแล้ว
นี่เรารอให้สุกก่อนนะคะ
ดูดิยังเหลือหมดเลย
เดี๋ยวน้องมารีน่าจะมาแคะให้เพื่อนๆดูใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
โอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
ไม่น่าจะเปิดฝาขนมครกเดียวนะคะ
มาดูว่าสุกแล้วยังนะคะเดี๋ยวแม่ช่วยช่วยดีกว่ามา โอเค
เทนเทนเทน
ว้า <laughs> สุกแล้วเดี๋ยวน้องมารีน่าจะมาแคะขนมครกนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็มาชิมให้เพื่อนๆดูด้วยใช่ไหม นี่ตรงนี้ก่อนลูก
แล้วนี่ชัดจริงเลย
อ่ะแค่ใส่นี้นะคะ
ได้เลยจ้ะ แค่ตรงไหนวะ
นั่น
ตรงนี้นะ จ้ะแค่ตรงนี้แค่ตรงนี้ก่อน
ด้านแค่ด้านข้างเลยลูก
ข้างหน้าข้างนะ
โอเค แค่ไปเลย ได้แล้วก็มาใส่จานไว้ คว่ำ ไม่ได้ต้องตั้งแบบนี้ลูกนี่อุ้ย
เอาใหม่เอา
เอาใหม่เอาใหม่ ไม่น่าต้องตั้งใหม่นะลูกโอเค เอาตั้งแบบนี้ โอเค เก่งจังเลยเอาใหม่ เมื่อกี้แรกคว่ำหน้าไปนะคะ <laughs> อันนั้นยากไหมลูก
ไม่ยากเลยค่ะ
ความไว้ เก่งมาก นี่อ่ะ อันนี้อีก อันนี้มีข้าวโพดเยอะๆ
จะเอาข้าวโพดเยอะๆเหรอคะ
อุ้ยเก่งอ่ะ
เราเคยทำแล้วแหละ
แค่ทุกอันเลยเหรอ แม่ชูไม่ต้องช่วยเลยเหรอ
ได้แล้วจ้า
อุ้ยเก่งอ่ะ
แค่ไปแล้ว
ง่ายมากเลยเหรอ
ได้แล้วจ้า ไม่ต้องใช้น้ำมันก็ได้นะ
ใช่
น้ำมันหมดก็ได้ อันนี้หายมาก
ชำนาญมากเลย นี่ เราไปขายกันได้เลยเนาะ
ใช่
แค่อันอื่นก่อนก็ได้ลูกอันอันนั้น
มันทำไม่ยาก
อ่า เอาอันอื่นก่อน
มันทำไม่ยากเลยนะเพื่อนๆ
ไม่ยากเลยเหรอ
ใช่เราจะ แค่ซื้อกะทิมาด้วย
อ่ะ
น่าจะเคี้ยวไม่ได้
ตักเลยด้านด้านข้างลูก
ตัดตรงไหนนะ
แม่ชูไปช่วยไหม
แม่ช่วยช่วยดีกว่า
เดี๋ยวแม่น่าชิมให้เพื่อนเพื่อนดูนะ
แม่ช่วยช่วยแล้วก็ไม่น่าจะให้เพื่อนๆดูดีกว่า
โอเค มา แม่ชู นี่แบบนี้นะ ดูแม่ชู เร็วไหม นี่
เร็วมาเร็ว
ดู โอ้ย
เร็ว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 
นี่เดี๋ยว
ติ๊กติ๊กตุ๊ก
แม่น่าต้องชิมอันที่
ก็พูด
อันที่ไม่ร้อนนะคะ
ก็
แม่น่าจะกินข้าวโพดอ่ะ
ไม่ได้กิน
<laughs> นี่ อุ้ย
มันไม่เป็นไม่อยู่ในตักตับบันตับแบก ไม่น่าว่าได้ถูกแล้ว
อันไหนสุก แม่ชูจะใส่
อยากกินแล้วอ่ะ อยากกินแล้วอยากกินแล้วอยากกินแล้ว
เดี๋ยวแม่แม่ชูจะใส่ อันนี้อะไรเมื่อกี้ แป้งใช่ไหม เมื่อกี้เราใส่แป้ง น้อยไปเกินใช่ไหมลูกนี่
ไม่น่าขอใส่ได้ไหม
ไม่น่าชิมให้เพื่อนๆดูดีกว่า เดี๋ยวแม่ชูจะทำแบบ
ไม่น่าจะใส่เยอะเลย
ใส่เยอะเลยลูก
ใช่เลย
ไม่เดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยมาทำกันรอบหลังเอาไหม เดี๋ยวเรามาชิมให้เพื่อนๆดูก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะคอยนาน นี่แม่น่าชิม ชิมอันที่ไม่ร้อนนะลูก
อันนี้ไม่ร้อน
เดี๋ยวตั้งก่อนเดี๋ยว
โอเค
มันร้อน โอเค เดี๋ยวแม่ นี่นะคะ
ไอ้นี้ไม่ร้อนเลย
อันนี้รอบแรกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ใช่ไหม เพราะว่าเราใส่
ใช่ เพราะว่าเราไม่ค่อยชำนาญก่อนนะ
กะทิเยอะเกินไป ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใส่แป้งให้เยอะกว่าน้ำกะทิเนาะ เดี๋ยวเราค่อยลองกันใหม่ไม่เป็นไร แต่ไม่น่าชิมให้เพื่อนๆดูว่า ถ้ามันอร่อยก็โอเค เอาชิมชิมข้าวโพดก็ได้ลูกไม่ต้องชิมทั้งหมด
โอเค จะกินทั้งหมด
มันร้อนไหมอ่ะ อร่อยมากเลยเหรอ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe มาให้น้องมารีน่าด้วยนะคะ สำหรับวันนี้น้องมารีน่าก็ขอลาไปก่อนนะคะ กำลังกินอย่างอร่อยอร่อยขอลาเพื่อนๆไปก่อนค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ <laughs>